สวัสดีค่ะท่านที่ติดตามทุกท่านและท่านที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่พ้นเช่นเคยเกี่ยวกับไวยากรณ์หรือ grammatikk นะคะที่คิดว่าไวยากรณ์เนี่ยสำคัญที่สุดซึ่งเป็นพื้นฐานหลักให้พวกเราทุกคนได้ไปต่อในการเขียนการแต่งประโยคหรือการสนทนานะคะคือติ๊กจะไม่อยากกระโดดข้ามไปเลยคือมีท่านท่านหนึ่งอยากให้ติ๊กทำเกี่ยวกับการเขียนใบสมัครงานหรือมีอีกท่านหนึ่งก็อยากให้ติ๊กทำเกี่ยวกับวันสำคัญของประเทศนอร์เวย์แล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะคะเช่นอยากจะให้ติ๊กทำเกี่ยวกับบทสนทนาใน butikken หรือ sykehjem ติ๊กคิดว่าทุก ทุกอย่างเนี่ยสำคัญหมดเลยแต่ติ๊กจะไม่อยากกระโดดข้ามไปนะคะติ๊กสัญญานะว่าติ๊กจะทำให้นะคะแต่ติ๊กขอทำเกี่ยวกับ grammar ก่อนสำหรับคลิปนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเอ่อ adverb นะคะหรือคำกริยาวิเศษนะคะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ
Substantiv คือคำนามที่เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่เหตุการณ์ความรู้สึกและอื่นๆอีกมากมาย จะแบ่งออกเป็นคำนามที่เป็นสองกลุ่มนะคะคือ egennavn และ fellesnavn และคำนามจะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบคือ hankjønn hunkjønn และ intetkjønn นะคะและการผันจะเป็นลักษณะตามข้างล่างเลยนะคะ Var คือคำกริยาที่สามารถแสดงได้ทั้งหนึ่งการกระทำนะคะเช่น å spise å leke å tenke เป็นต้น สอง กระบวนการเช่น å vokse å falle เป็นต้น สาม เงื่อนไขเช่น å eie å leve เป็นต้นและจะมีการผันในห้ากลุ่มที่แตกต่างกันไปตามข้างล่างเลยนะคะ Adjektiv คือคำคุณศัพท์เป็นคำที่แสดงคุณสมบัติของคำนามและอธิบายรายละเอียดในรูปแบบต่างๆกันไปเช่นการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่ามากที่สุดน้อยที่สุดเป็นต้นและการผันจะอยู่ในสามรูปแบบแตกต่างกันไปตามตัวอย่างค่ะ Pronomen คือคำสรรพนามที่เราเรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของและสถานที่จะมีอยู่ห้ารูปแบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง Personlig pronomen สอง Ubestemt pronomen สาม Reflexiv pronomen สี่ Resiproke pronomen ห้า Spørrepronomen นั่นเองค่ะ Adverb คือคำกริยาวิเศษที่พูดถึงคำกริยาคำคุณศัพท์และคำกริยาวิเศษตัวอื่นๆและคำส่วนใหญ่เหล่านี้จะมาจาก adjektiv พอมาอยู่ในรูปของ adverb คำเหล่านี้จะเติม te ข้างหลัง adverb จะแบ่งออกเป็นห้ารูปแบบด้วยกันคือ หนึ่ง Tids adverb จะกล่าวถึงเวลา สอง Steds adverb จะกล่าวถึงสถานที่ สาม Måtes adverb จะเกิดขึ้นอย่างไรคือ hvordan นั่นเอง สี่ Grads adverb คือการกระทำอย่างไรและคำส่วนใหญ่จะมาจาก adjektiv นะคะ ห้า Setning adverb ก็คือคำที่ตัดสินและเปลี่ยนแปลงประโยคนั่นเองค่ะ อันดับแรกเรามาดูประโยคง่ายๆ เพื่อจะเห็นความแตกต่างของ ห้า รูปแบบของ adverb ก่อนนะคะ Jeg spiser ofte. Ofte หมายถึงบ่อยๆ อันนี้ก็เป็น tidsadverb นะคะ เกี่ยวกับเวลา Jeg spiser hjemme. Hjemme ก็หมายถึงบ้าน อันนี้ก็คือ stedsadverb นะคะ คือสถานที่ Jeg spiser mye. Mye หมายถึงมากๆ ก็หมายถึงปริมาณ นั่นก็คือ gradsadverb นะคะ Jeg spiser sakte. ฉันกินช้า ช้าก็หมายถึงการกระทำนั่นเอง นั่นก็คือ måtesadverb สุดท้ายถ้าเราพูดว่า jeg spiser grønnsaker แปลว่าฉันกินผัก แต่ถ้าเรานำ ikke มาใส่ในประโยค ความหมายก็จะเปลี่ยนไปทันที หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะคะ และนี่ก็คือกลุ่มคำต่างๆ ที่อยู่ในรูปของ tidsadverb พร้อมคำแปลนะคะ
มาดูกลุ่มของเอ่อ tidsadverb กันนะคะ หมายถึงเวลานั่นเองนะคะ ที่จะเอาคำว่า ofte มาแต่งประโยคคำว่า ofte หมายถึงบ่อยๆ และที่มีอีกสองคำที่มีความหมายคล้ายคำนี้นะคะ ก็คือคำว่า hyppig และ mange ganger นั่นเองค่ะ สองคำนี้มีความหมายคล้ายกับคำว่า ofte เลยนะคะ มาลองแต่งประโยคนะคะ เช่น Jeg spiser ofte brød til frokost. Jeg spiser ofte brød til frokost. สังเกตนะคะคำว่า ofte จะอยู่หลังกริยานะคะ อย่าลืมนะคะคำว่า deretter ก็อยู่ในกลุ่มของ tidsadverb นะคะ หมายถึงหลังจากนั้น และคำนี้ก็มีความหมายคล้ายกับคำว่า etterpå นะคะ เราใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะ ลองมาแต่งประโยคดูนะคะ Først fikk jeg middag og deretter kaffe. Først fikk jeg middag og deretter kaffe. สังเกตนะคะ ในกลุ่มประโยคนี้จะมีเอ่อ tidsadverb อยู่สองคำนะคะ ก็คือคำว่า først และ deretter นั่นเองค่ะ มาดูประโยคนี้นิดนึงนะคะ ประโยคนี้ก็เป็น tidsadverb นะคะ Hver morgen jeg drar til jobben, hører jeg på musikk. Hver morgen jeg drar til jobben, hører jeg på musikk. จะสังเกตประโยคแรกก่อนคอมมานะคะ ประโยคนี้ทั้งประโยคเราเรียกว่า tidsadverb นะคะ คืออันนี้ก็จะยากนิดนึงนะคะ แต่เราจะไม่ลงไปลึกขนาดนั้นนะคะ
และนี่ก็คือกลุ่มคำต่างๆ ที่อยู่ในรูปของ state adverb พร้อมคำแปลนะคะ
Sted adverb คือเราจะพูดเกี่ยวกับสถานที่นะคะ เช่น Hallo, hvor er dere? Er dere oppe eller nede? Hallo, hvor er dere? Er dere oppe eller nede? อันนี้คือเป็นคำถามนะคะ Sted adverb ก็คือคำว่า oppe และ nede นั่นเองค่ะ Jeg sitter her og spiller. Jeg sitter her og spiller. คำว่า her คือ sted adverb นะคะ På restauranten som ligger i sentrum jobber jeg. På restauranten som ligger i sentrum jobber jeg. สังเกตนะคะ ประโยคข้างหน้าทั้งประโยคเลยที่อยู่ก่อนคอมมา อันนี้คือ sted adverb ทั้งประโยคเลยนะคะ
และนี่ก็คือกลุ่มคำต่างๆที่อยู่ในรูปของ Grads Adverb พร้อมคำแปลค่ะ
Jeg synes hun er svært vanskelig å snakke med. Jeg synes hun er svært vanskelig å snakke med. Nå har jeg blitt enda flinkere i norsk. Nå har jeg blitt enda flinkere i norsk. Yeah! De er ganske flinke, ikke sant? De er ganske flinke, ikke sant? อืม เห็นด้วย
และนี่ก็คือกลุ่มคำต่างๆที่อยู่ในรูปของ Måtes Adverb พร้อมคำแปลค่ะ
Måtes adverb ก็คืออริยาบถหรือการกระทำบางอย่างนะคะ เช่นช้าเร็ว เสียงดัง เบาเป็นต้นนะคะ Jeg spiser sakte. Jeg spiser sakte. Det blåser kraftig ute. Det blåser kraftig ute. Hun går forsiktig på veien. Hun går forsiktig på veien.
และนี่เป็นกลุ่มคำต่างๆที่อยู่ในรูปของ เอ่อ setning adverb นะคะ คือกลุ่มสุดท้ายพร้อมคำแปลค่ะ
กลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือกลุ่ม setning adverb นะคะ กลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มคำที่จะเปลี่ยนแปลงประโยคทั้งประโยคเลยนะคะ เช่นคำว่า ikke gärna เป็นต้นเลยนะคะ มาลองแต่งประโยคนะคะ Han sier at han ikke vil komme på besøk. Han sier at han ikke vil komme på besøk. อืม เสียใจ Jeg vil gjerne komme til deg i kveld. Jeg vil gjerne komme til deg i kveld. Nå har jeg spist nok mat. Nå har jeg spist nok mat. ไม่เอาอีกแล้ว พอ อิ่ม เป็นยังไงบ้างคะ นี่ก็คือตัวอย่างคร่าวๆแบบพื้นฐานของ adverb นะคะใน ห้า รูปแบบด้วยกัน โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ